สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ยังอยู่ในเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูตัวละคร Ginga 6 ดาวกันบ้างนะครับในการลงบอสม้านะครับซึ่งบอสม้าในวันนี้เดี๋ยวผมจะลงระดับ 8 นะครับผมและเดี๋ยวจะพูดถึงระดับ 9 สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันก่อนนะครับ Ginga ของผมนะครับตอนนี้ก็เลเวล60 เต็มนะครับ Data Linkage นี่ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะครับ ในส่วนของ skill นะครับอัพ skill 2 skill 3 max เลยนะครับแล้วก็ skill 1เนี่ยบวก3อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับก็ปลด phase 6เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งทีมที่ผมใช้ลงบอสมา8นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดู damage ของตัวละคร Ginga กันนะครับ บอสมา8นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมีชิฮายะ5ดาวนะครับตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็น debuff นะ จะไม่ได้ทำหน้าที่เป็น damage หลักเหมือนคลิปที่แล้วนะครับจะเอามาเป็น debuff เป็นตัวละครที่ต้องเปิดก่อนนะครับซึ่งชิฮายะของผมเนี่ยบิวออกมาให้ speed เป็นอันดับ1เลยนะครับเพื่อเปิด skill 3ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Ginga เนาะ ตัวมอริสนะครับมอริสเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skill 2ให้ turn กับตัว Ginga นะครับแล้วก็ในส่วนของอริสเช่นกันครับก็จะมาดึง turn ให้กับ Ginga ได้เปิดเหมือนกันครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมเนาะ ส่วน3ตัว support เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะเหมือนเดิมนะครับอันนี้เซตเหมือนเดิมเลยก็จะเป็นในส่วนของเมลนะครับ เลล่านะครับแล้วก็จะเป็นการเดียนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง battle กันเลยนะครับผมจะลอง battle ด้วยการใช้ระบบ auto เลยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับผม เอานะครับเดี๋ยวผมจะปล่อย auto ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับเริ่มมาด้วยการเปิดด้วยชิฮายะนะครับจากนั้นเนี่ย Ginga ก็จะเป็นอันดับ2ในการใช้ skill นะครับ นะครับแล้วจากนั้นอลิสนะครับก็จะดึง turn ให้ Ginga อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นไงฮะ critical 75,000นะครับผมแล้วก็มอริสครับใช้ skill 2ให้กับ Ginga อีกหนึ่งทีนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ auto ฟาร์มม้า8นั่นเองนะครับผม ก็ผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับก็ยังไงก็เพื่อนๆก็อาจจะบิวทีมตามผมก็ได้นะครับซึ่งทีมนี้ก็จะเป็นทีม standard ที่หลายๆคนเขาใช้กันนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายลำดับการปล่อย skill เพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมจะลงที่ stage 9เลยนะครับแล้วก็จะปล่อย auto เหมือนเดิมนะครับผม ไปดูกันเลยครับ เรา stop ก่อนนะครับ ก็ ตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของชิฮยะนะครับ ผมจะเซตเป็น skill 3 ก่อนนะครับ ตัวนี้ให้เป็นอันดับ 1 เลยนะครับ ส่วน item ที่บิวนะครับก็จะให้ speed เนี่ยมันมากที่สุดของทีมนะครับ ให้ออกเป็นอันดับ 1 แล้วก็จะมีในส่วนของ stat ACC ของใน item ด้วยนะครับ เพื่อที่ stat ACC ยิ่งเยอะเนี่ยนะครับ skill ในการ debuff เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับในส่วนของตัวที่2นะครับก็คือ Ginga นะครับ Ginga เนี่ยผมจะใช้ skill 2เป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย skill ที่3นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ที่จะเป็นตัวโยน turn ให้กับตัว Ginga ในการโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาริสนั่นเองนะครับอาริสนะครับผมจะตั้งที่ skill 2เป็นอันดับ1นะครับ โดยที่เราจะเลือกtarget ตรงนี้นะครับ เป็นตัวละครของ Ginga นะครับ position เนี่ยเราดูยังไงนะครับ เราดูตรงขวามือนี่นะครับ จะเห็นตัวเลขตรงนี้ใช่ไหม1 2 3 4 นะครับ ซึ่ง Ginga เนี่ยผมอยู่ที่ position ที่2นะครับ ก็เพื่อนก็เลือกที่ 2 ไปนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือมอริสนั่นเองนะครับมอริสก็จะเป็นตัวใช้การใช้ skill 2เพื่อโยน turn ให้กับ Ginga อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันครับใช้ skill 2เป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ position ที่ 2 ของ Ginga นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ save ไปนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาให้มัน auto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าลำดับการออก skill เนี่ยจะเป็นเหมือนที่ผมอธิบายทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับครั้งแรกที่ผ่านไปได้ต้นคลิปนั่นเองนะครับ นี่ฮะ skill ที่ 3 ของ ตัว Ginga เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ รอบนี้ไม่ตายแฮะ เหลือ 5% นะครับ โอ้ทิมชิฮยะผมไปแล้ว1ทีนะครับผม เรียบร้อยครับ มันติดช็อคระเบิดอยู่ดีนะครับประมาณนี้นะครับ
私にもあなたの道を切り開く。
ก็จบไปแล้วนะครับทั้ง stage 8และ stage 9นะครับใช้ combo เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆครับก็เอาไปลองทำตามกันได้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใหม่อย่างผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามีคนติดตามเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะอาจจะมีการ live stream พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยเนาะโอเคครับแล้วไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ